ชุดโหลดนะครับชุดโหลดจะเป็นอย่างนี้นะครับบูทอันนี้วาล์วมันจะเป็นอย่างนี้ เดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตัวนี้ก่อน มันจะโหลดนิ้วครึ่ง สวัสดีครับวันนี้พบกับอภิชาติพาทำ EP นี้นะฮะจะพาประกอบโช้คนะฮะที่เห็นวางอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตัวโหลดหน้า 1.5 นิ้วนะครับเป็นชุดคิดนะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผม พามาดูอุปกรณ์ก่อน ตอนแรกเลยเนี่ยครับผมก็จะกะว่าจะแกะออกมาเปลี่ยนซีลนะทีนี้ก็เอาอันนี้ไปชุบเลยดีกว่านะพอไปชุบมาทีนี้ แกนมันเป็นรอยครับมันเป็นตามดนะพอทีนี้ก็เอาซื้อแกนมานะซื้อแกนมาปุ๊บ เราจะใส่ยาง200อยู่แล้วนะฮะเราก็ต้องโหลดมามันจะถึงจะพอดีกับบังโคลนนะฮะ อันนี้เป็นตัวโหลด 1.5 นิ้วนะครับ พวกวาล์วพวกสปริงยังใช้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นน้ำมัน โช้คอันนี้เป็นของโมตุนนะครับที่เขาขายมา ไอ้พร้อมกับ ชุดโหลดเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทุกวันนี้อะไรพวกนี้มันหาง่ายครับในแอปในอะไรก็เยอะนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนผมแต่งรถผมจะหาค่อนข้างที่จะยากนะครับ อันนี้มันก็มีซีลน้ำมันแล้วก็ซีลกันฝุ่น เนี่ยวิธีเอาออกผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะวิธีเอาเข้านะครับเราก็ต้องเอาลงให้มันถึงบ่านะครับอย่าไปเอาอะไรตอก มั่วนะครับเดี๋ยวไอซีลตัวนี้เสียหายนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ครับผมต่อเลยครับมันจะเป็นมุมนี้นะครับมุมที่จะหยิบให้ดูนะ ก็คือ ต่อกันนะซีล เราอย่าไปเอาอะไรตอกลงนะครับ อย่าเอาไปสกัดหรือว่าอะไรตอกลงที่มันจะเสียใช้อันเดิมมันนี่แหละครับ อันเดิมที่เรางัดออกนะครับไอตัวนี้คือเราวางให้มันได้ระดับแล้วก็ตัวนี้ครับ เอาตัวนี้ประกบเข้าไปแล้วก็ใช้ค้อนเนี่ย ค้อนยางตีเข้าไปนะ มันก็จะลงมันก็จะมีร่องอยู่ นะร่องที่จะล็อกตัวนี้อย่าลืมล็อกตัวนี้นะครับ หลังจากที่ใส่กิ๊บล็อกซีลไว้เรียบร้อยเอาวางไว้ก่อนทีนี้ก็จะมาดูตัว ในส่วนของตัว ชุดโหลดนะครับชุดโหลดจะเป็นอย่างนี้นะครับบูทอันนี้วาล์วมันจะเป็นอย่างนี้ เดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตัวนี้ก่อน มันจะโหลดนิ้วครึ่ง แต่ผมก็ยัง งงๆอยู่เพราะว่าผมไม่เคยโหลดแบบนี้ มันอาจจะถ้าใส่แบบนี้มันก็ต้องยันขึ้นโช้คมันก็ต้องสูงขึ้นไม่รู้ไงเอาใส่ก่อนเดี๋ยวจะได้เห็นความแตกต่างนะ ใส่ตัวนี้ไปปุ๊บ ตัวนี้แกนใหม่ครับแกนใหม่ทุกวันนี้ก็ไม่แพงแล้วครับ เนี่ยเอาวาล์วลงไป มันก็จะ กระโดดออกมาอย่างนี้นะฮะ ก็เลือก ก็ต้องเอาอะไรออกนะครับเผื่อมันมีขี้ผงขี้ฝุ่น ก็ยัดลงไปนะครับ โอ้โหมันก็จะนั่นนิดนึงนะโชคใหม่ มันก็จะลงมาตรงนี้ แล้วก็ใช้น็อตอันนี้แหละ ดูแล้วเดี๋ยวผมไปขัดอันนี้ก่อนดีกว่ามันเห็นแล้วมันขัดตายไงไม่รู้มัน ขี้ดินแดงอยู่เลย แป๊บนึง ครับต่อเลยนะครับ น็อต เมื่อกี้จากที่มันเป็นสนิมนะผมก็เอาไปปัดออกใช้ ใบตัดใช้ผ้าขัดแล้วก็ใช้ไข่ปลาวาฬตามนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่จะทำตามก็อย่าลืมนะครับพวกอุปกรณ์ PPE พวกหน้ากากถุงมือใส่ให้พร้อมนะฮะอันนี้ก็ปัดออกมาแล้วเหมือนเลดเลยครับเงาวิ่งเลยครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะฮะ เป็นแหวนตัว ทองแดง <laughs> ผมไปแถวนี้ไปหาซื้อแล้วมันไม่มีนะอันนี้มีก็ พอดีมีสเปรย์ ประกอบไอ้นี่อยู่นะก็เลย เอามาฉีดใส่นะฮะก็ ใช้ได้เหมือนกันครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนของใหม่เลยทีนี้ ต่อเลยเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเอานี่มาปุ๊บปุ๊บ นี่ถึงเดือยมันอยู่ข้างล่างเรียบร้อยนะฮะ ก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมก็ ถ้าเป็นรหัสแบบนี้ก็จะเป็น SW6 นะครับเบอร์6นะหกเหลี่ยมเบอร์6หรือเปล่าไม่รู้ ต้องดูนะครับว่าไอ้พื้นผิวต้องเรียบอย่าให้มีขี้ฟงขี้ฝุ่นนะครับเวลาเราอัดเข้าไปครับ เข้าไปให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็แน่นนะครับก็มันไม่ต้องใช้อะไรมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับเมื่อกี้ มันก็จะอยู่แบบนี้ เป็นวาล์วอยู่ข้างในนะฮะ หลังจาก ใส่ตัวนี้ ใส่น็อตยึด วาล์วเรียบร้อยดึงขึ้นมาครับ มันก็จะเห็นระยะ ของมันนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะไม่ใส่ตัวโหลดให้ดูนะฮะแต่ที่เอาชัวร์ที่สุด <laughs> เอามาเทียบแผงคอดูครับ นี่ระยะแผงคอมันจะเหลืออยู่นะฮะมันจะเหลืออยู่เห็นไหมครับเห็นขี้ฝุ่นไหม ไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้นะมันอาจจะเงานิดนึงมันจะอยู่ตรงนี้ระยะที่โชคมันลงไปปุ๊บ ปุ๊บดึงออกมาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เอามาใส่แผงคอดูปุ๊บ มันก็เหลืออยู่เหลืออยู่ประมาณ นิ้วกว่านะฮะ ดูว่าถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันไม่ใส่ตัวโหลดนะมันจะยาวประมาณไหนนะโชคเดิม ก็เอาตัวนี้ออกก่อนนะใส่เอาตัวโหลดออกก่อนนะอันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ เอา นี่ฮะเบียงก็จะออกมาเสร็จปุ๊บ ผมเอาแหวนออกก่อน เดี๋ยวทำให้ดูครับ ค่อยยัดลงไป ซีลใหม่ ล็อก นี่ผมทำให้ดูก่อนนะครับว่ามัน เดิมๆอ่ะมันจะยาวเท่าไหร่ครับ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะฮะแต่ก็ได้ความรู้นะครับ ว่าเราจะซื้อ โชคมาเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ ซื้อตัวโหลดโชคนะฮะ อันนี้ดึงขึ้นมา มันจะขึ้นได้เยอะกว่าเดิมนะฮะ เนี่ยเทียบดูนะ นี่เทียบลงมา ก็ประมาณนิ้วครึ่งนะโหลดนิ้วครึ่งนะ เอาไว้รุ่นที่เขาทำกันก็คือ ถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ซื้อบูทตัวนี้นะครับก็คือน้องๆที่เขา วัยรุ่นที่เขาทำกันก็คือ เขาก็จะ เจาะบังโคลนขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็โหลดเอาแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าน็อตตัวด้านบนเราต้องไปซื้อใหม่นะฮะ มันจะใส่น็อตได้ตัวเดียวข้างล่างนะครับ เพราะว่าน็อตด้านบนอ่ะ มันต้องเว้าเข้ากับช่องนี้มันถึงจะใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากเบอร์ 14เราก็ต้องไปซื้อน็อตเบอร์ 12 มาร้อยเพื่อความแข็งแรงนะครับ แต่ว่าแบบนั้นน่ะไม่แข็งแรงเพราะว่าวัยรุ่นทุกวันนี้เขาจะชอบยกกันนะยกกัน ก็แนะนำใช้ตัวโหลดแบบนี้ก็ดีนะครับ มันมีตั้งแต่1นิ้วนิ้วครึ่ง2นิ้วนะฮะ โอเค ตัวนี้รู้เรื่อง ครับผมต่อเลยหลังจากขันตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ น้ำมันโช้คที่เขาให้มาก็ เติมลงไปนะครับ โอเคหยดติ้งๆแล้วก็พอนะฮะ แล้วก็เอาสปริงนะเอาสปริงเอาด้านอันนี้ลงไปนะครับเอาด้าน TT ลงไปห่างๆไว้ข้างบนนะ เมื่อก่อนเขาตัดกันแล้วไม่แน่ใจนะเขาตัดสปริง เอาลงไป เอาลงไปปุ๊บในส่วนของตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้มันจะเป็นงานพิเศษนะฮะงานพิเศษก็คืองานที่ใช้เครื่องมือพิเศษนะเพื่อจะไปกดตัวนี้ลงนะ กดตัวนี้ลงแล้วก็ ใส่ ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของผมก็จะใช้พวกแท่นอัดนะฮะแท่นอัดอัดลงไปพออัดลงไปเสร็จปุ๊บ ก็วัดระยะได้ถึงจะดึงแกนมันขึ้นมาพอดึงแกนมันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เอาไขควง ยัดตัว กิ๊บล็อก มันนะฮะ ครับผม อัดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ล็อกนี่มันจะมี กิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะก็ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ test ก่อนนะอย่าเพิ่งใส่ยางกันฝุ่นนะครับ test ก่อน โอเคครับที่ไม่ใส่ยางกันฝุ่นเพราะว่ามันมีฝุ่นอยู่ก็จะได้ดันขึ้นมานะ ดันขึ้นมาปุ๊บก็เช็ดหน่อย ปุ๊บ อันนี้ก็ใส่ง่ายๆครับ เข้าไปเลยพอดี กำแกม ปึ๊บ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  ลองทำเองลองทำเองทำดูครับผม เพราะว่าถ้า FC น้องๆต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะหาร้านไม่ค่อยได้นะครับก็ลองทำดูครับ จับกันเป็นกลุ่มเป็นกวด <coughs> หารกันเครื่องมือนะฮะก็ลองทำดูนะฮะ โอเครู้เรื่อง